สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้าวกล้องงอกกันนะคะ ข้าวที่เราจะนำมาทำนะคะ ควรจะเป็นข้าวที่เก็บเกี่ยวใหม่ น่าจะไม่เกิน 3 เดือนนะคะ อัตราการงอกก็จะดีกว่าค่ะ นำข้าวนะคะมาล้างน้ำนะคะ จากนั้นเราก็แช่ประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบแล้วนะคะ เราก็จะรินน้ำทิ้งนะคะ พักไว้ในผ้าขาวบางนะคะ ให้สะเด็ดน้ำ เสร็จแล้วเราก็นำมา ผึ่งใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ที่เราจะนำมาทำเป็นข้าวกล้องงอก ผึ่งไว้ นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะ คลุม ปิด นะให้มิด แล้วก็เราอาจจะใช้ภาชนะอะไรที่มาปิด หรือว่าใช้พลาสติกแรปนะคะ ปิดอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ เมื่อครบ1 วันก็ข้าวก็จะงอกออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะ ทำประมาณ 2 วันนะคะ เพราะว่าสารกาบานะคะ ถ้าเกิน ความยาวเกิน 2 มิลหรือ 3 มิลนะคะ สารตัวนี้ก็จะลดลงนะคะ ฉะนั้นอัตราที่งอกแล้วก็พอดีก็คือประมาณ 2 วันนะคะ จากนั้นนำข้าวไปหุงนะคะ ก็จะมีรสชาติอร่อยเหมือนเดิม แต่เพิ่มสารกาบาขึ้นมาค่ะ